ก็แล้ว สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จะสิว่าพ่อป่นกับ
นี่
เขามาตะหน้าแล้วเนาะเขา
ปู
มีอะไรจะให้ดูมีอะไรจะให้
มาตะหน้าผู้ที่ปีใหม่เฮ็ดกิน งามกับปู
กล้าม
เฮ็ดหยังกิน
เกือบ ป่นกับปูกินกับต้มหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เมื่อวานนี่ปนกบมื้อนี้ปนกับปู
กินแนวง่ายๆ ถอดสิถอดไข่บ่นี่
เออทอดไข่เล็กหน่อยน้ำดิ
เอ๊ะ
ดูดีแล้วอ่ะดูดิ
ตัวนี้ตำแล้วเลยเนาะ ยังบ่ทันสุกก็มี
ตำป่นพี่น้อง
หอมมาก
ปีใหม่ว่าสิลาบแต่ว่ามันบ่หลายเนาะมันหลายอยู่มาหาว่าพอลาบมันต้อง
อืม
พ่อ
หลายๆแม่น
มันต้องล้ายแห้งค่ะนะ
พออย่างน้อยตำไปเรื่อย
ก็รอเอา
พอก่อนก็ได้ทาตัวนั้นอีก
ถ้าเอา
ทาตัวนั้นอีกแต่ว่าหลายเติบ
กินไหมพี่จอนนี่
ๆไม่เก็บให้เด็กน้อย
หน่อไม้ต้มหน่อไม้นำ
เขาไม่กินเนาะเด็กน้อย
นะมันจะไม่กินแต่
อยู่น้ำทางเขาแบบจะหาเอาเบิดเนาะ
เด็กน้อยสมัยนี้เขาบ่กินนะงามกับปูนะ
บ่คือเล็กน้อยรุ่นเฮาเลย
เขากินแต่ขนม
แต่ยังน้อยมากมากเลย กับปูแล้วก็จำเอาเกลือใส่
เด็กน้อยจอนแล้ว
แต่ยังน้อยเขาสิเอาเกลือใส่แล้วก็จำเนาะมันออกมา
นี่ อ้าวโอ้ยน้องอ้น
คนมักตอนนะ
โอ้ยยังแก้ผ้าอยู่เลย
วันนี้อาบน้ำอยู่ เตรียมอาหารแรงให้ได้อาหารแรงให้พี่น้องป่นแล้ว
คือจังว่า กินข้าวบางอย่างเนาะกลับมาเฮือนว่าเห็ด
เขากินข้าวค่ำนี่
แต่ไม่เห็ดกินแหละอีก
เขากินข้าวบ่ายสอง
อีแม่สิกินนะแม่อีแม่ คนกับปูบ่
ป่นกินได้คันเราบ่กินคันบ่เผ็ดปานใดแล้วก็กินได้
โอ้ แบ่งออกเถอะตักออกแล้วก็
ตักออกเลยเขาจะเพิ่มพริกเอา
เออ อีกเด้อจ้ะ
ปิ่งเต็มพี่น้อง ปูนา
อืม
นี่แหละพี่น้องความลาย
จะเลือกตัวหน่อยจะคือว่าสิลาบเนาะ ฝนตกแห้งหลายเลย มันตาย
ปิ้งบักได้หลายยังบ่พอป่น
พออยู่รอบบักลายนี่แต่มื้อนั้นเขาป่นใส่กบ
มันได้แต่กลางมันนี่แหละก็สิอันนี้
ได้แต่คามัน
ได้แต่ขา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลา ก็นึงพากันแต่งกินถ่ายคลิป FC สิเบื่อมาจากอย่าพาเบื่อเด้อพี่น้อง เบิ่งแม่นกัน
มีแต่คลิปแต่งกินพี่น้องเอ้ย
แต่คลิปแต่งกิน แป๊บเดียวก็ค่ำแป๊บเดียวก็นี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น น้องใหม่ใกล้สิจืดแล้วบ่
โอ้บ่จืดง่ายเออเอาหน่อไม้ในตู้เย็นได้มากิน
เพื่อเฮ็ดแล้วก็บ่ให้จืดอยู่ เพื่อเฮาได้
คุ้มเอาเนาะ
เพื่อแล้วก็จืด
อ่ะพี่จอนนี่ช่วยกันแกะ
อืม อืมหอมมากดูดิมันเนี่ย
แม่นขนาดว่ามันบ่
น้องใหม่มันสิมีมันขนาดท่านไหนมันเลย
ทันได้ฮอดยามที่มันอะไรนี่
อื ม
เกี่ยวข้าวนี่สิมันค่ะ
แต่ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
มายามเกี่ยวข้าวหั้นแหล้ว
พวกเฮาเอาเกลือใส่ในปีตัวมันเอาเกลือใส่แล้วก็จ้ำข้าวเลย
แล้วก็จำอองเนาะ
จ้ำออง โอ้มันสิมันๆจับก็แซ่บ ปรุงเนาะพี่น้อง ปลาแดกเฮาเอง บ่ได้ปลาแดกปรุง
ปลาแดกเฮาเอง
ใส่ปลาแดกเฮาเองมันจั่งหอม ปลาแดกปรุงก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ปลาแดกเฮาเองก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ขั่วแล้วนี่
ขั่วให้มันจั่งสุก
ขั่วสุก
คันปลาแดกเฮา คันสิกินเฮาต้องขั่วให้มันสุกก่อน
เฮาบ่กล้ากินดิบเนาะ เดี๋ยว
คิดว่าคันไปไทยก็สิเอาเมืออีกแล้วค่ะ เอาเมือหันก็เบิด
พอได้กินของบ้านเฮาเลยเนาะ
เห็นหน่อไม้ส้มอีแม่เต็มเถียงอยู่ หันได้สิเอามา
ถ้าเราไปจับปลามาทำปลาร้าก็ได้เนาะ
ได้
ปลาเยอะ
ตะกี้เฮามีตอนนำพี่น้อง อีพ่อเฮ็ดเนาะ มีแต่เฮ็ดปลาแดกเอง
โอ้ น่ากินมาก
เออ เห็นเพิ่นอยากให้ปีให้ป้อน
อยากให้คอยบ่ป้อน บ่อยากให้คอยดอก อยากให้พี่จอนนี่
เออ
กินกะปูมันว่ะ
ผู้ใดมาใหม่เพิ่นก็สิติดแน่ได๋
เอาแม่ป้อนหมูนะ
ตัวนี้ขั่วรักแร้ ขั่วรักแร้เนาะ ปรุงแต่ว่าปีรักแร้
ใส่เลยว่า ใส่ผักหอมได้อยู่จ้ะบัดนี้
ป้า ผักหอมหั่นนะ
ใส่หลายหอมหลาย
ใส่หลายมันจะหอม ผักหอมบ้านเฮามันหอมแฮง หอม
ให้ตะกะตำเนาะ
ตำเลย
ตำเลย ตำให้ทุกอย่างเข้ากันนะ เดี๋ยวเขาเอิ้นป่น
คันไทยเพิ่นเอิ้นหยัง น้ำพริกเนาะ น้ำพริกปูแม่นบ่
น้ำพริก
ใช่
ใส่อยู่บ่เอ่ยจ้ะข้างนอก
ใส่หน่อยหนึ่ง
เกลือได้ใส่
น้ำพริกใส่นิดนึง บ้านเฮาเอิ้นป่น ป่นปลาทู ป่นปลาดุก
แล้วอ่อม
อ่อมก็ใส่ข้าวเบือ
อ๋อ
อ่อมก็คือกัน แต่บ้านเฮาสิใส่ข้าวเบือก่อน บ้านทางเพิ่นสิใส่ข้าวเบือนำหลังไว้
ใช่เหรอ
เห็นบอกเขาไปเฮ็ดหั่น เขายังใส่นำหลัง แบบว่ามันจั่งหอมเขาว่า ข้าวเบือเฮาอันนี้แล้ว
โอ้โห
หอม หอมป่นกะปูเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บักนาวไปจักหน่อย
หอมเลยเนาะ เขาสิแบ่งออกให้แม่จักหน่อยเลย
เฮาใส่เผ็ดมันจั่งแซ่บ จิ้งหรีดเบิดเดี๋ยวมันจะรักแร้มัน แต่ก่อนเขาบ่กินนะรักแร้ เพราะว่ามันเป็นแมงบง เพราะว่าเขาย้านแมงบง เพราะว่ามันเป็นโตแมงบง มันก็มันเป็นโตที่เขาเฮ็ดไหมหั่นน่ะนี่ แต่ก่อน
เลี้ยงไหม
เลี้ยงไหม ข้อยเห็นหั่นเขาซาวไหมพุ่นน่ะ แต่เบิ่งเขาอันนี้เอาไหมออก ก็เคยเห็นอยู่แต่เขาเลี้ยงโตไหม สบายดีเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแลงเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้
ทอดไข่ได้มั้ย กับป่นปู
มื้อวานนี่คือสิเบื่อเบิดแล้วเนาะ บ่มีไผกิน
ป่นก็เบื่อ น้องนิวก็เบื่อ เป็นของอีแม่เนาะ บ่เผ็ดเนาะ เฮ็ดสองแบบ เผ็ดกับบ่เผ็ด
มันมีหยังบ่ ในคือไป แม่มันมัก
เบิ่ง
อินดี้บ่ได้ไผ
อินดี้ อินดี้ อินดี้
มันเผ็ดนะ เดี๋ยวตัวนี้มาเผ็ด
นี่กินเผ็ดได้เนาะ
เห่าคนย่างมาเลยค่ะ
รอยที่ไหนวะ
อินดี้ มาพี้ลูก อินดี้
เห่าใครอะ เห่าไปอินดี้
เบิ่งเนอะ
กินหลายๆ คนไม่อร่อย
มันแย่งกันกินเด้อ มันหนักมันกิน
กินเอาไม้เครื่องเทศนี่เนาะ หลายคนแบบเฮ็ดได้หลายๆ คน
กินข้าวอยู่ระยองน่ะ คือจังวะ กินสองคนนะ
สองคนบ่แซ่บ
มันหนาส่วนมันเอาไปทางอีก
มันเห็นแสงไฟบ่จ้ะ
แสงไฟครับ เอาไปสองคนนะ
สมศักดิ์เริ่มไป ห้ามไปเลย สมศักดิ์เริ่ม
มาเดี๋ยวมาหา ถ้าสิหาบ่ไป
มันไป ตะกี้มันเห็นหมู่มันแล่นเลย
มันบ่ได้ไปทางไหน มันเศร้าเห่าเห็นมั้ย มันบ่มักเห่า
ขั่วอันนี้แซ่บแหละ
ถ้ามักเผ็ด ตัวนี้บ่เผ็ด
อันนี้บ่เผ็ด
นี่มันมักเผ็ด
ตัวนี้เผ็ด
กินน่าอร่อยนะน้องนิว เขากินเป็นนะ นิดนิดนึงนิดนิดนึง
เออ
อืม
บางนี้หากินเป็นขอยจะพานไป หมองอาหารทะเลหลายๆน้องเอ๋ยจ่อย
เฮ้ยเลือกกลุ่มก่อนตัว
น้ำก็บ่กินหรอก
เพราะ
กินอยู่หรอ
มันเห็นเป็น
อืม
กินน้อยหน่อย
มันหูจัก
มันกินทุกอย่างแบบ
ร้านน้ำจิ้มใส่นะมันหูจักแบบ
อืม
หูจักกินนะสันจ้ะ
อืม
กินเป็นนะ
กินอันนั้นอันนี้เป็นเนาะแต่ว่ามันกินบ่ได้
หากินมาหลายคือบุกอ้น
หมด
ไปไหนล่ะ
โอ้ยกินหยังก็
เอ้า
ไปไหนล่ะห้อง
ขึ้นเพื่อนนะ
เงียบจัง
กินเพื่อนแล้ว
น้องอ้วนนี่ต้องเอาไปยังปีบุฟเฟ่ต์วะ
บุฟเฟ่ต์เล็กหน่อยเขาบอกผิดนะคะ แค่บอกอ้นกลับไป
ตีน้อยเนาะ
กินราคาผู้ใหญ่แล้ว
ว่าเขาว่าจักเมาเนี่ย แต่ว่าเด็กหน่อยเขากินราคานะ
อืม ตีหน่อยมีแต่ตอนถึงได้เด้อ
เขาบ่คิดเพราะว่าความสูงมันบ่
บ่ถึง
ถึงเกณฑ์
แล้วก็อายุมันบ่ถึงพอ
อืม คุ้มนะเอาวนไป
คุ้มเลยแหละ
แม่น
ผม
ปีกินหน่อยต้องเอาวนไปนะ
จังหวะมันสิใหญ่ก่อนสิกินที่บ่ได้เนาะ
อืม ตอนอย่างเดียวพักก็บ่เอา
ตอนอย่างเดียวพักกูเอา
เจ็นบ่มากเส้นก็บ่มาก
ยังก็บ่เอาเอาแต่ตอน ตีหน่อยมีแต่ตอนเด้อเด้อ
พอดีจะว่ากินจนแบบ กินบ่ได้พู้นแหล้ว
เออ ก็อยากมีอยู่ดอกครึ่งโลคนเดียว
อืมก็ว่า
โลหนึ่งไปแล้วเนาะ
ถ้ามากุ้งก็
โอ้ให้มันอดไปกินกุ้งตีน้อย
ส่ำสิกิน
ให้มันอดเขา
ขี้ข้านสิแก้มันนั่นนะ
ให้มันอดเขาไปจักแบบว่าจักมื้อหนึ่ง บ่ให้มันกินนมเบิดมื้อ อู้
หัวละ
ตอนอู้
หัวละ200เนาะ200กว่าเนาะ
มันน้อยกว่าก็คุ้มอยู่
แต่พอกินเนาะ
คอย คอยไปก็คุ้มอยู่ไอ้ปีไปบ่คุ้ม
อันกับน้อยๆแห้งแล้วแหละ
อืม
ไปหาพี่บอมพาไปกินเนาะ
บ่คุ้มเนาะ
ไปกินกับพี่บอม
ไปหลายเทื่ออยู่ ไปพี่บอมพาไป เพราะว่าบ่อนข้อยอยู่หั้น
มันไกลบ่
มันอยู่ไกลย่างออกมา ย่างออกมาประมาณ500เมตร
ลูกพี่ตีน้อย
ไปมื้อนั้นก็พี่จอนนี่บอกว่าดาบเลยบ่ไปจักเทื่อ กินบ่เบิดเด้มัน สั่งมาหลายๆ สั่งมันๆมาหลายเหรียญกินบ่เบิด
ต้องคอยกินตีหน่อย คอยกินข้างเธอหน่อย
ดาบเด้อ ขอยยังบ่ทันได้ดาบแต่ขอยยังอยากไปอีก
หมูกระทะลาวอร่อยปะ หมูกระทะลาวอร่อยเนี่ย
แต่ว่าน้ำแจ่วเขาบ่แซ่บเท่า หมูกระทะบ้านเฮา มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ
จะบ่กินข้าวไก่บ่แม่
ต้มหน่อไม้ย่างอยู่ได้ไหมหมอ
เลือดมันกำลังตำคนกับปูกัน
คนกับปูกันบ่
เราจะกินข้าวนิดเดียวตอนเย็นเป็นไปไม่ได้แล้วนะมั้ง
คือกันขอจะไปกินนะเดี๋ยว จานหนึ่งเขาให้
ตอนไปนาผมเห็น
ได้
ตอนไปนาผมกินข้าวคนเดียวเป็นโลมั้ง
ถุงบักใหญ่มันเนี่ย
ก้อยหมูเสาเนี่ย อันนี้เลยกินเหรอ
หน่อไม้หวานเนาะ
วันนั้นพี่จอนนี่บอกว่าสิบ่กินข้าวแลงได้ เพราะว่ามันกินแล้วมันแหน่นแฮงตอนเพลนั่นเด้
เขากินก็แซ่บ
กินแบบอิ่มแฮงนะ
เอ้ย
กินหน่อไม้มันก็แหน่นเนาะ
มีตอนเด้อ
กินหลาย กินหลายโพด
ลูกมายังแม่บ่ให้เนาะ
ปิดเสียงไหมฮะ
ปิดเสียง ปิดเสียง เอาเสียงลง ลดเสียงหน่อย เดี๋ยว
กินแต่ตอน เอาว่าตอน
บ่บายเนาะ
บ่บาย เดี๋ยวก่อน
โอ้
ใส่ข้าววะ
ไม่ใช่แล้ว
หมอผมรู้เองนะ
สิซื้อเอง สิล้างมือใหม่วะล่ะ
แล้วเขาลงมือใหม่
เราไปปลาดุกมาติ
เห็นอยู่เลย เห็นอยู่
เดี๋ยวไปลูก
เออ บ่ล่ะ
เออ
คือขอรักแด้อยู่ดอกค่ะ เขาบ่แม่
รักแด้มาจากไหน
มาจาก
อะไร
มีปลาลูก
น้องนิวสิไปโรงเรียนนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้จบคลิป ก็เลยกินข้าว พากันกินข้าวแล้วก็ถ่ายเลย เอาพี่น้องเบิ่ง ไปโรงเรียนแล้ว 7 โมง ว่าจะกระเกต เดี๋ยวพูดไปโรงเรียนบ่เกต ไผผู้นี้ลำดวนบ่ผู้นี้ เออ <laughs> ลำดวนบ่ เออ อันนี้ที่หำ จบคลิปให้แม่นะ
เป็นอิหยังกับเพิ่นตุ
จบคลิปทำไมนะติ เอาไปโรงเรียนนะก็ฝากพี่น้องติดตามเด้อ
ผม ติดตามเด้อ ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้พี่อ้อยไปจอยเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปลูกไป โจท่านนุ่งเครื่องบ่โจ นี่เด็บหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นไปแล้ว สิเตรียมเมือน้ำเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามเด้อ ไปเมือน้ำก่อนมัน